ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Kia Sportage คันนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครับ เครื่องใหม่บล็อกเดิม สองพันซีซี ไม่ติดแก๊สจูนใช้ อี ยี่สิบ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลความร้อนปกติ เกียร์ธรรมดาแน่นๆไม่มีหลวม โฟร์วีลเข้าได้ปกติ ตัวถังสวยไม่มีชนไม่มีผุสีสันสวยเงางาม ภายในสวยเรียบร้อยแอร์เย็นไฟฟ้าทั้งคัน ช่วงล่างอัปเกรดมาใหม่หมดทำมาหลายหมื่น ใส่ชุดยกตรงรุ่น โช้คสปริงใช้ของ Mitsubishi Pajero Sport ขับนิ่มหนึบมาก ล้อแม็กสวยๆของเลนโซ อัปเกรดดุมล้อหลังเป็นหกรูครับ ภาษีปลายปี หกหก เล่มเอกสารชุดโอนครบ รถอยู่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ